รถมีกลิ่นเหม็นอับกดปุ่มนี้ช่วยระบายกลิ่นได้ทันที สวัสดีครับพบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคจากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับเวลารถมีกลิ่นอับหลายคนเลือกที่จะเปิดกระจกหน้าต่างเพื่อเป็นการระบายกลิ่นช่างเคขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าถึงแม้จะช่วยระบายกลิ่นได้บ้างแต่จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ครับเมื่อรถมีกลิ่นอับช่างเคแนะนำให้กดปุ่มหมุนเวียนอากาศภายในรถซึ่งอยู่บริเวณแผงควบคุมระบบปรับอากาศภายในรถมีสัญลักษณ์เป็นรูปรถยนต์ที่มีลูกศรชี้ผ่านมาจากทางด้านหน้าเมื่อปิดใช้งานปุ่มนี้อากาศภายนอกรถก็จะเข้ามาภายในรถช่วยลดกลิ่นอับภายในรถยนต์ได้เป็นอย่างดีทั้งยังไม่ต้องเสียเวลาในการเปิดปิดหน้าต่างอีกด้วยครับที่สำคัญยังช่วยทำให้บรรยากาศภายในรถสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นลดอาการง่วงซึมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ